เงี้ยวเข้าไม่ได้ครับ <laughs> ช่วงนี้คนเข้าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ และเราจะแก้ไขยังไงดีนะครับ สำหรับของพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วนะครับ หรือว่าใส่รหัส PIN นะครับ เพื่อจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม แล้วเจอกับข้อความแบบนี้นะครับ ที่เขียนคำว่า ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวนะครับ เนื่องจาก มีผู้ใช้งานจำนวนมากนะครับ กรุณารอสักครู่นะครับ และลองใหม่อีกครั้ง ขึ้นรหัส CI 300นะครับผม ตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีคนเข้าไปใช้งานจำนวนมากนะครับ เนื่องจากต้องการจะเข้าไปเช็คว่าเงินในแอปพลิเคชันนะครับ ในโครงการเราชนะ เข้าหรือยังนะครับ ซึ่งมีการเข้าใช้งานพร้อมๆกันจำนวนมากในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ระบบก็จะเข้าใช้งานไม่ได้แบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่กำลัง ต้องการจะเข้าไปเช็คเงินในโครงการเราชนะงวดแรก 2,000 บาทนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคนเข้าเยอะมากๆนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับผมสายๆน่าจะเริ่มเข้าได้เป็นปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็แจ้งข่าวทราบประมาณนี้ครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ